สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนไปได้มันฝรั่งมาหัวสวยๆเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่เดือนจะมาทำมันฝรั่งทอดกรอบกันนะคะไว้เก็บไว้กินกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเรามีมันฝรั่งแบบนี้แล้วนะคะ เราล้างให้เกลี้ยงเลยนะคะ เราจะไม่ปอกเปลือกเราจะล้างให้เกลี้ยงเลย เสร็จนะคะ พี่เดือนก็เตรียมน้ำมาหนึ่งกะละมัง แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักสองช้อนนะคะสองช้อนกาแฟค่ะ ก็ดูปริมาณน้ำเราเนาะว่าน้ำเราประมาณไหน ใส่เกลือปริมาณไหนนะ เสร็จแล้วนะคะ พี่เดือนก็จะมาหั่นมันฝรั่งกัน เราจะไม่ปอกเปลือกนะคะ จะหั่นหั่นทั้งเปลือกเลย แล้วก็ใช้อ่าเนี่ยค่ะ ที่ปอกผลไม้นี่พี่เดือนก็ฝานอย่างนี้นะ นี่ฝานไปเลยนะคะ ฝานไปหมดลูกเลย ฝานอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็จะได้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ นี่หั่นไปหมดเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมพี่เดือนหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ นี่ได้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้หมดเลยนะ เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็จะแช่ลงไปในน้ำเกลือที่พี่เดือนเตรียมไว้เมื่อกี้นี้ แช่ลงไปให้ทั่วเลยนะอ๋อเมื่อกี้ขณะที่พี่เดือนอ่าฝานมันฝรั่งนะคะ พี่เดือนตั้งน้ำไว้ด้วยนะคะ เดือนตั้งน้ำร้อนไว้นะนี่คนๆให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ แช่ไว้สักแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมพออ่าพี่เดือนแช่น้ำเกลือได้สักแป๊บนึงแล้วเนี่ยนะคะ พี่เดือนก็เอาไปซาวล้างล้างล้างคือไม่ต้องแช่นานนะคะ แช่คนๆแป๊บนึงแล้วก็ซาวซาวล้างล้างขึ้นมานะคะ ล้างน้ำเกลือออกขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะมาต้มในน้ำร้อน น้ำนี่แบบไม่ถึงกับเดือดนะคะ น้ำเริ่มร้อนแต่ไม่เดือดนะคะ เราก็ใส่อ่าใส่ใส่มันฝรั่งของเราลงไปเลยนะคะอืมแล้วก็ปล่อยให้เขาค่อยๆร้อนไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ให้อ่ามันฝรั่งของเราสุกให้ทั่วๆนะคะนี่ค่อยๆคนไป ไม่ต้องไม่ต้องให้ถึงกับน้ำเดือดนะคะ น้ำแค่ร้อนๆก็พอ นี่ค่ะไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีเลยนะ มันฝรั่งของเราเนี่ยก็จะเป็นใสๆสังเกตดูว่าใช้ได้หรือยังเนี่ยก็คือมันฝรั่งของเราจะไม่ขุ่นและจะใสแบบนี้นะคะ จะออกใสเลย เพราะว่ามันบางๆเองอะนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนจะตักให้ดู เนี่ยมันจะเป็นใสๆนะ ถ้าต้มนั่นๆจะเห็นง่ายๆนะเนี่ย มันจะใสๆนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการต้มของเรา เสร็จแล้วเราก็ตักออกเลยค่ะ ตักออกให้สะเด็ดน้ำเลยนะ นี่ใครจะ ยกไปเท ร่อนในซิงค์เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าใครจะค่อยๆตักออกอย่างพี่เดือนนี่ก็ได้ นี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาอ่า เราก็จะเอามันฝรั่งของเราเนี่ย เอาไป น็อกในน้ำเย็นนะคะ นี่ นี่นะ พี่เดือนก็เทใส่ลงไปในน้ำเย็นที่พี่เดือนเตรียมไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไป เทออกกรองให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไป นี่ค่ะท่านผู้ชมพอตัก ตากแล้วนะคะ มันก็จะแห้งแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็จะเก็บไว้ทอดนานๆได้ด้วย คืออยากกินเมื่อไหร่เราก็ทอดนะคะ นี่วิธีการทอดนะคะ เราก็ใส่น้ำมันตั้งน้ำมันร้อนๆนะคะ แล้วก็เอาอ่า มันฝรั่งที่เรา แห้งแล้วเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป อืม ค่อยๆคนอย่างนี้ อ่า ทอดแป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องนานค่ะ อืม ไม่ต้องนานนะคะ ใส่ฟู่ขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเสร็จแล้วค่ะอ่ามันฝรั่งทอดของพี่เดือนนะคะ รับรองกรอบมาก สีจะเข้มไปหน่อยแต่ว่ารับรองไม่ไม่ไม่ขมไม่นั่นนะ อร่อยค่ะ หรือว่าถ้าทอดเสร็จแล้วเนี่ยใครจะเอาไปคลุกกับผงบาร์บีคิวหรือว่าโรยเกลือนิดๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าไงพี่เดือนฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ